Believe the time is ours forever.
ปีใหม่นี้รีวิวรัวๆนะครับเอาละครับผมกับสวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยทุกท่านด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงรีวิวเกมเซิร์ฟเวอร์มิวประจำสัปดาห์นะครับผมซึ่งวันนี้เราอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ Mu Abyssal นะครับผมมาอีกแล้วทุกคนฮะใครจำได้หรือเปล่าเพิ่งรีวิวไปนะครับวันนี้กลับมาเปิดอีกครั้งนะฮะโอ้โหเรียกได้ว่าเปิดกันรัวๆเปิดวันนี้เลยวันที่ห้าเดือนมกราคมปีใหม่นี้นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะฮะที่ปรับปรุงใหม่ OBT หรือว่า Open Beta นั่นเองนะครับเปิดวันที่ห้าเดือนมกราคมมีช่วงเวลาหกโมงเย็นนะครับผมเซิร์ฟนี้เนี่ยมีสโลแกนโคตรยาวเลยเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะรายละเอียดเซิร์ฟนี้มีอะไรกันบ้างก่อนที่จะเข้าไปดูนะทุกคนดูก่อนดูซะก่อนนะฮะนี่คือของแฟชั่นสัตว์ขี่นะครับหรือว่าเป็นสัตว์ขี่ใหม่นั่นเอง Ninja แซด เอ็กซ์ หก อาร์ สองพันยี่สิบสาม นะครับตัวนี้แจกฟรีนะฮะโอ้โห เซิร์ฟนี้ยังแปลกเดี๋ยวเรามาลุยกันว่ามีรายละเอียดเซิร์ฟเวอร์ยังไงกันบ้างนั่นสโลแกนเซิร์ฟเวอร์นะครับเขาบอกว่าเป็นเซิร์ฟเวอร์ patch ต่างประเทศครับทุกคนโอ้โหเก็บเวลง่าย monster แผนที่ห้าแผนที่แรกนะฮะ อี เอ็กซ์ พี คูณห้าร้อยทุกตัวแล้วกดยาคูณ อี พี หนึ่งร้อยเท่าเนี่ยอัพเลเวลกระฉูดเลยมีกิจกรรม top สิบพลังลบนะแชร์แจกสามร้อย point นั่นเองนะครับมีแจก point อุปกรณ์เลื่อนขั้นเลื่อนง่ายๆนะของแจกหาได้จากบอสนะฮะมีบอสในแรกกับ devil หาของจุกๆบอสเยอะมากนะครับสโลแกนในเซิร์ฟเวอร์นี้นั่นเองทุกคนฮะของเราแจกฟรีครั้งแรกเดี๋ยวเรามาลุยรีวิวกันเลยดีกว่ามีอะไรบ้างนั่นเองนะครับผมชอบอย่างเดียวก็คือนี่แหละ <laughs> Ninja แซด เอ็กซ์ เนี่ยทุกคนโคตรเฟี้ยวกับเจลแมวกันเลยทีเดียวนะครับนี่อะไรอ่ะ โอ้โหเซตพูดเขาแจกดีเลยนะตัวนี้ บี พี เจ็ดหมื่นแปดพัน นะครับตัวนี้เป็นเซตกระทิงนะออฟสองติดโชคมากนะครับแจกฟรีนะฮะสี่ตัวเซตตัวนี้กระทิงแล้วก็ตัวกระดูกนะครับสี่ตัวฟรีนะฮะเซิร์ฟนี้เพชรเด้งยืนออนไลน์ ห้าพัน นะครับทุกคนก็น่าจะก้ำกึ่งแต่แจกหนักนะของแจกนี่แจกหนักเลยอันนี้คืออะไรเอ่ยยันป้องกันตัวแจกด้วยแต่ว่าต้องมีคลาสแปดถึงจะสามารถใช้งานได้พลังเป็นแสนครับตัวนี้เป็นยันขั้นยี่สิบนะฮะมีออฟ สองเปอร์เซ็นต์ สะท้อนหลบหลีกแล้วก็จะมีออฟห้าด้วยคุณสมบัติพื้นฐานแบบแน่นๆเลยนะฮะตัวนี้เฟ่นะครับแล้วก็มีกล่องอื่นๆเดี๋ยวเรามาเปิดพร้อมกันเลยอันนี้คือกล่องอะไรอ่ะ อะไรเอ่ยของแฟชั่นเหรอใช่จริงๆด้วยโอ้โหเดี๋ยว สกีตัวนี้แจกมาพลัง ห้าหมื่น อ่ะผลไม้แจกมาให้เราด้วยมีเหรียญข้าม quest ด้วยนี่แหละคือสิ่งที่ผมต้องการนะฮะข้าม quest เรียบร้อยแล้วนะครับสิ่งแรกที่ผมจะทำนะฮะหลังจากเปิด quest ต่างๆนั่นคือใส่บิ๊กไบค์นะครับนี่ทุกคนดูโอ้โหอย่างเท่ เป็นบิ๊กไบค์สีม่วงนะครับแจกฟรีทุกคนเลยนะฮะตัวนี้ใช้งานได้จริงครับหล่อมากโคตรล้ำอ่ะทันสมัยสุดๆเลยนะฮะอย่างอื่นมีอะไรบ้างนะครับพวกรอยเท้าเนี่ยเซิร์ฟเนี่ยเขาทำกรอบรูปนะฮะเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองจะมีกรอบรูปวิ้งสีแดงรอบไอเทมทุกไอเทมเลยเกือบเกือบทุกไอเทมนะครับเรียกได้ว่าแปลกดีเหมือนกันนะฮะโอ้โหขยันทำวิ้งจังเลยนะเซิร์ฟนี้นะครับนี่ฉายงฉายาแจกฟรีนะครับโอ้โหนี่คือกล่องอะไรเนี่ยเปิดให้หมดเลยของแฟชั่นเขาจะยัดไว้ในกล่องนะนี่แจกฟรีนะครับโอ้โหนี่คืออะไรอ่ะกล่องสุ่มต่างๆนี่เยอะมากโอ้โหอาวุธแฟชั่นครับทุกคนใส่แบบจุกอ่ะนี่ครับของแฟชั่นอุปกรณ์เริ่มต้นก็แจกนะเขาทำมาใหม่ด้วยเป็นกรอบสีดำอุปกรณ์เนี่ยแจกออฟสองนะครับผมเป็นขั้นสิบแปดนะค่า บี พี อยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย นะครับผมจะแจกฟรีนะนี่อุปกรณ์เริ่มต้นแบบทำมาใหม่สวยมากนะครับเป็นกรอบแบบว่าสีดำพื้นดำนะแต่ว่าเป็นกรอบคล้ายๆเป็นอุปกรณ์ขั้นสิบเอ็ดอ่ะเออเนี่ยเท่มากเลยนะครับเนี่ยอย่างเปรี้ยวนะเนี่ยนี่คืออุปกรณ์เริ่มต้นแจกฟรีนะครับของแจกอย่างอื่นมีอะไรบ้างอันนี้คืออะไรอ่ะกดใช้งานได้หรือเปล่าได้ด้วยนะฮะมุกค่าประสบการณ์หรือเปล่าเนี่ย <laughs> กินแบบพลังเด้งอ่ะพลังเด้งรัวๆนะครับของแฟชั่นแจกเยอะอุปกรณ์เริ่มต้นมีนะฮะสัตว์คีพูดแจกให้เพียบพร้อมนะครับแล้วก็เป็นรูปแบบใหม่ด้วยเป็นเซิร์ฟที่เรียกชื่อเซิร์ฟเวอร์ค่อนข้างยากเลยถ้าเรียกผิดต้องขออภัยด้วยละกันนะครับอ่ะมีประมาณนี้ของแจกเริ่มต้นนะฮะมี Magic Crystal แจกด้วยนะครับแล้วก็กล่องต่างๆเนี่ยเยอะนะครับมีครบอ่ะของแฟชั่นอ่ะคือแบบจัดเต็มเลยนะฮะรอยทงรอยเท้าอะไรของแฟชั่นแฟชั่นเนี่ยจัดให้แบบ full set กันเลยทีเดียวในเซิร์ฟนี้นะฮะไอ้ที่ผมกินไปเมื่อกี้น่าจะเป็นมุกคาบประสบการณ์เอาง่ายๆนะทุกคนเซิร์ฟเนี้ยเกิดมาครั้งแรกใส่ของเริ่มต้นซัดกับบอสได้เลยนะ <laughs> ซัดได้เลยนะครับกินผลไม้เหรียญข้าม quest เกิดได้ถึงคลาสสิบใส่ยันป้องกันตัวนะฮะอุปกรณ์เริ่มต้นของแฟชั่นพูดสัตว์ขี่นะฮะตัวอัปเกรดใหม่นะครับก็สามารถซัดกับบอสได้เดี๋ยวผมจะลองไปซัดดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ <laughs> นี่ฮะน่าจะใส่ได้นะอุปกรณ์เริ่มต้นนะใส่ได้จริงๆด้วยนะฮะผมจะใส่ไปเลยนะครับของเขาค่อนข้างเท่นะเดี๋ยวเราจะลองใส่ดูนะครับอ๋อไม่ใช่ดิมันคนละอาชีพนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเล่นเป็นตัว Dark Knight นะฮะเป็นตัวหลักนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดตัวที่ผมเล่นนะนักฆ่านักธนูนักเวทนะครับนักดาบเป็นตัวนี้เลยอ่ามาแล้วเว้ยเฮ้ยกรอบอุปกรณ์สีดำนะฮะแต่เวลาเราใส่มันจะเป็นสีทองออกสีแดงนะครับเฮ้ยเอาเรื่องนะเนี่ยผมจะใส่เป็นดาบคู่เลยครับทุกคนไม่เป็นไงยังหล่อนะฮะค่า บี พี เป็นเป็นล้านอะหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านหกล้านอะอย่างเวอร์นะฮะโอเคประมาณนี้กิจกรรมในค่ะแจกเพิ่มเติมนะฮะเป็นชิ้นส่วนอาวุธครับนี่สเก็ตดาวหางนะฮะไอเทมต่างๆตามนี้เลยนะครับไม่เลื่อนขั้นก็แลกแหละนะครับอันนี้คืออันดับเติมนะฮะใครที่เติมเงินนะครับจะได้รับเป็นเรือตัวนี้เลยเหมือนคาบาวเลยนะเรือตัวนี้เป็นอัปเกรดใหม่สปีดโบ๊ทหรือเปล่าเนี่ย ตัวนี้ใครเติมเงินนะจะได้รับของ rare ที่สุดในเซิร์ฟเวอร์ไปนะครับมีน้ำยาเลื่อนขั้นยันด้วยบวกหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นเซตพูดโหดที่สุด ออฟสอง สิบบวกนะครับค่า บี พี สามหมื่นหกพัน นะฮะแล้วก็เป็นพวกไอเทมที่สำคัญแหละนะครับ rare นะฮะกล่องสมบัติต่างๆกล่องยันป้องกันตัวห้าสิบห้าแล้วก็บัตรเลือกอาวุธออฟห้านะครับผมนี่คือสายเติมเงินนะจะได้รับของ rare พวกนี้ไปนะครับเนี่ยเป็นสัตว์ขี่คือพลังโหดมากเฮ้ย ทำไมอินุเป็นสีแดงอ่ะอินุใหม่เหรอ เฮ้ยเดี๋ยว เขาแต่งเติมสัตว์ขี่ใหม่ด้วยอินุเป็นสีแดงครับทุกคนปกติอินุเนี่ยมันจะเป็นสีน้ำตาลใช่ปะอันนี้เป็นสีแดงครับเฮ้ยเฟี้ยวนะเติมเงินสะสมเจ็ดวันนะฮะได้รับเป็นเซตผู้เลเวลหนึ่งร้อยนะครับออฟห้านะฮะโอ้โห ค่าโจมตีต่างๆพลังยังโหดเลยนะใครที่เติมเงินนะโอ้โหได้ของแบบ rare อะ rare เวอร์นะครับเติมเงินรายวันนะฮะได้รับของประมาณนี้นะครับของ rare นั่นแหละทุกคนเติมเงินสะสมวันต่อเนื่องนะครับนี่โอ้โหไอเทมแบบเนี่ยพวกนี้เยอะมากแล้วก็แลกของนะฮะทุกแพ็กเกจนะครับหรือว่าของแถมทุกแพ็กเกจนั่นแหละโอ้โหเดี๋ยวนะ แฟชั่นสัตว์ขี่นะครับแต้มเติมเงินเอามาแลกของได้ด้วยไม่ได้ทิ้งเสียเปล่านะครับก็เอามาแลกเป็นพวกเครื่องประดับได้นะฮะแลกฉายากิจกรรมโดยใช้ Magic Crystal ในการแลกนะครับก็มีด้วยนะฮะ เยอะมากฉายาแลก Magic Crystal นะ บัตรตามใจนะครับนี่ไงเอามาแลกของได้เยอะมากนี่ไอ้บัตรตัวนี้นะฮะเอามาแลกของได้รีออฟสัตว์ขี่นะครับก็มีด้วยสัตว์ขี่มีมอไซค์นะครับแล้วก็เป็นเรือสปีดโบ๊ท นี่แล้วก็จะเป็นตัวนี้นะฮะไอ้ตัวเนี้ยมันเหมือนสัตว์ขี่เก่านะแต่มันไม่ใช่ครับทุกคนเอฟเฟกต์มันแปลกนะสังเกตที่ตามัน ตามันจะเป็นสีแดงนะแล้วก็อินุนะครับนี่น่าจะเป็นพวกของใหม่อ่ะเนี่ย พวกนี้นะครับเนี่ย เป็นของใหม่นะทุกคนใช้จ่ายสะสมนะอุ้ยมีด้วย ย่อยปีกนะฮะที่ไม่ได้ใช้ย่อยปีกนะครับ ปีกที่ไม่ได้ใช้ก็สามารถมาย่อยเป็นคริสตัลตัวนี้ได้นะฮะแล้วก็อัพชื่อเสียงมีรางวัลนะฮะอัพยศมีรางวัลแถมให้ด้วยเออเอาเรื่องตอบแทนผู้เล่นมีนะเยอะมาก แล้วก็แต่งงานด้วยนะฮะล่าบอสกิจกรรมนะครับโอ้โห นี่คือรายละเอียดทั้งหมดในเซิร์ฟเวอร์ Mu Abyssal นะครับก็เป็นรายละเอียดที่เข้าใจง่ายนะของเติมเนี่ยได้แบบ rare มากนะครับแล้วก็สายฟาร์มสายฟรีก็เล่นได้นั่นเองประมาณนี้ส่วนรายละเอียดอย่างอื่นกงล้อหมุนสุ่มได้รับของแฟร์เน้นๆเลยนะฮะแบบแฟร์เน้นๆเลยมี อี เอ็กซ์ พี คูณด้วยนะครับทุกคนเอาเรื่องนะเนี่ยโอ้โห น่าจะประมาณนี้เดี๋ยวผมจะลองไปซัดบอสดูนะครับเขาบอกว่าตีบอสได้นะผมจะลองตีดู หน้าเมืองมีอะไรหรือเปล่า หน้าเมืองนะครับมีคนฟาร์มด้วยอันนี้เป็นจุดที่คนมาฟาร์มเยอะนะเนี่ย <laughs> มังกรเริ่มต้นนะ ของ drop โอ้โห ของ drop เยอะนะ เต็มพื้นเลย แน่นอนครับ ของ drop ลิงก์แรกในคากิจกรรมอีเวนต์ต่างๆในเซิร์ฟเวอร์ Magic Crystal นะฮะก็ไปแลกเป็นพวกฉายาได้นั่นเองนะครับ แล้วก็ฟังก์ชันสังเคราะห์เนี่ยมีให้เราแลกหลากหลายนะ แลกยัน แลกปีก แลกแฟชั่นสัตว์ขี่ แลกกล่องต่างๆนะฮะ แลกเปลี่ยนไอเทมนู่นนี่นั่นเยอะมากนะ ในสังเคราะห์มีให้เราเล่นอีกนะครับ นี่คือรายละเอียดทั้งหมดในเซิร์ฟเวอร์ Mu Abyssal S แรก วันที่ ห้า เดือนมกราคมนี้ใครชื่นชอบแนวนี้จัดให้อีกแล้วรีวิวแล้วเขาน่าจะเปิดเป็น OBT แล้วนะครับ ก็คือ Open Beta นั่นเองนะ ใครชื่นชอบเซิร์ฟแนวนี้ลิงก์แล้วโหลดนะฮะ ข้างล่างคลิปเช่นเดิมเลยนะครับผม ส่วนท้ายคลิปวิดีโอเหมือนเดิมนะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปรีวิวใน channel ผมด้วย คลิปนี้ประมาณนี้เดี๋ยวเราเจอกันคลิปรีวิวเกมคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบายครับ